สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูจีรวรรณบรรโสภา สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำเนื้อหาของภาคเรียนที่หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ หน่วยที่หนึ่งค่ะ ชื่อหน่วย อัลกอริทึมกับการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันค่ะ โดยในหน่วยนี้จะมีทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ซึ่งปัญหาในชีวิตประจำวันของนักเรียนมักพบได้อย่างเช่น การเรียน การทำงาน หรือสุขภาพร่างกาย การเดินทาง สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นปัญหาเบื้องต้นที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้วิธีการในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันค่ะ เรื่องที่สอง คือการแสดงอัลกอริทึม ซึ่งจะเป็นกระบวนการการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน นักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนั่นเองค่ะ เรื่องที่สามค่ะ ตัวอย่างการแก้ปัญหาจากเกมเตติส ซึ่งจะนำเกมเข้ามาฝึกทักษะให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการวางแผน เรียนรู้วิธีการคิด และเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาค่ะ หน่วยที่สอง เรื่อง การเขียนโปรแกรมและการตรวจสอบข้อผิดพลาด ในหน่วยนี้จะมีทั้งหมดสองเรื่องด้วยกัน คือ หนึ่ง เรื่องการเขียนโปรแกรม สั่งให้ตัวละครทำงาน สอง การเขียนโปรแกรม โดยการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรม ทั้งสองเรื่องนี้อาศัยโปรแกรม โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เพื่อช่วยในการแก้ปัญหาค่ะ หน่วยที่สาม เรื่อง การใช้อินเทอร์เน็ต และเทคโนโลยีสารสนเทศ ในหน่วยนี้จะมีสองเรื่องด้วยกัน คือ เรื่องที่หนึ่ง อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ รูปแบบการค้นหาข้อมูล และการนำข้อมูลมาใช้ประโยชน์ รวมถึงข้อตกลงในการใช้อินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ หน่วยที่สอง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ หน่วยนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเบื้องต้น และการนำใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะไปเตรียมความพร้อมของตัวเองสำหรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ได้อย่างสมบูรณ์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบ เนื้อหาทั้งหมดนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ